Occupation, occupation. Occupation, occupation. มัสซีนาบอลมัสซีนาบอล What do you do? What do you do? I'm a teacher, I'm a teacher. Where do you work? Where do you work? I work at school, I work at school. What can you do? What can you do? I can teach boy, I can teach girls.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิตยาสมัครชื่อครูอ้อ จากกศนอำเภอศรีมหาโพธิ์สำนักงานกศนจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ขอนำเสนอกิจกรรมการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ด้วยบทเรียนออนไลน์สไตล์ครูอ้อค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน
สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมคะ Good morning everybody.
Good morning.
Good morning.
Good ค่ะ Good อ่ะนอกเหนือจากคำว่า good morning แล้วนะคะ เราสามารถทักทายกันแบบไม่เป็นทางการได้นะคะ เช่นคำว่า hello hi นะคะอ่ะถ้าครูทักทายว่า hello ให้นักศึกษาตอบ hi
Hi.
อ่ะถ้าครูทักทายว่า hi ให้นักศึกษาตอบ hello โอเคไหมคะ
โอเคครับ
Hello.
ค่ะ Hi.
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 Hello.
Very good. อ่ะเดี๋ยวครูจะพาทักทายกันด้วยบทเพลงนะคะอ่ะนักศึกษาเปิดกล้องแล้วก็ปรบมือไปพร้อมกันเนาะ ถ้าใครร้องได้ก็ร้องด้วยกันนะคะ Hello, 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 how do you do? I'm glad to be with you and you and you and you. อ่ามีคำว่า hello ใช่ไหมคะ ก็คือการทักทายกันที่ไม่เป็นทางการนะคะ นักศึกษาก็สามารถทักทายเพื่อนได้นะคะอ่าครูแนะนำตัวนะคะครูอ้ออาทิตยาสมัครชื่อนะคะ วันนี้จะมาสอนภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษานะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนบทเรียนออนไลน์สไตล์ครูอ้อนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันระดับมต้นค่ะ English in Daily Life นะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูจุดประสงค์ของเรื่องนี้ก่อนนะคะ various service นะคะ วัตถุประสงค์ของการเรียนรู้นะคะนักศึกษาคะก็คือนะคะเพื่อให้นักศึกษานะคะมีความรู้และความเข้าใจในเนื้อหาวิชาและกิจกรรมที่ได้เรียนรู้นะคะ และนักเรียนนะคะสามารถบอกความหมายของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหารได้นะคะ และสามารถสนทนาภาษาอังกฤษในร้านอาหารได้ ข้อที่สี่ค่ะ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เราไปดูมาตรฐานการเรียนรู้และขอบข่ายเนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ มีความรู้ความเข้าใจนะคะ ทักษะและเจตคติเกี่ยวกับภาษาท่าทาง การฟังพูดอ่านและเขียนภาษาต่างประเทศด้วยประโยคที่ซับซ้อนในชีวิตประจำวัน และงานอาชีพของตนเองได้อย่างถูกต้องตามหลักภาษาและกาลเทศะของเจ้าของภาษานะคะ ซึ่งขอบข่ายเนื้อหาของเรานะคะ ก็จะมีการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ การถามตอบในร้านอาหารนะคะ พวก ดับเบิลยู เอช question นั่นคือยังไง แล้วก็ประโยคที่ใช้ในการสนทนาแล้วก็คำศัพท์นะคะ กันบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ครูจะพานักศึกษาไป pre-test ก่อนนะคะ อ่า เริ่มแล้วนะคะ one two three ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ What is this? นักศึกษาตอบอะไรคะ A B หรือ C
บีค่ะ
ตอบ B โอเคค่ะ
บีค่ะ
ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ Is is noodle นะคะ noodle ที่แปลว่าอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยว
เก่งมากค่ะ good ค่ะก๋วยเตี๋ยว ค่ะ ข้อที่สองค่ะ What is this?
บีค่ะ
ข้อ
ค่ะ
B คืออะไรคะ Is is
แฮมเบอร์เกอร์
hamburger ค่ะ very good ใครตอบเก่งมากนับตัวนับนะคะ ว่าตัวเองได้กี่ข้อ ต่อไปค่ะ What is this?
ซีค่ะ ซีค่ะ
ข้อ C is it steak ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์ค่ะ vocabulary คำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะคะคำแรกค่ะ เดี๋ยวออกเสียงตามครูนะคะ green curry
กิน
ค่ะ soup
สุ
good good fried chicken
ไฟ
อ่า ต่อไปค่ะ conversation ประโยคสนทนาที่เราใช้ในการสนทนาในร้านอาหารนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นการสนทนานะคะในร้านอาหารระหว่างพนักงานบริการกับลูกค้านะคะ พนักงานบริการนี่คือชื่อว่าพิมพ์นะคะ ส่วนลูกค้านี่คือแอนนี่นะคะอ่ะเรามาดูเลยพอแอนนี่เข้ามาในร้านอาหารแล้วพิมพ์จะพูดกับแอนนี่ว่ายังไงนะคะ พิมพ์นะคะ คนนี้พิมพ์เขาถามแอนนี่ว่า What would you like to have? อ่าไม่ทราบว่าคุณต้องการทานอะไรคะ ทีนี้แอนนี่เขาก็ตอบว่า I would like pizza I would like pizza แอนนี่ต้องการอะไรคะ
พิซซ่า
อ่าพิซซ่า
พิซซ่า
พอแอนนี่ต้องการพิซซ่าแล้วพิมพ์ก็เลยถามต่อว่า What would you like to drink? Drink ที่แปลว่าเครื่องดื่ม แล้วคุณต้องการเครื่องดื่มอะไรคะ แอนนี่ก็ตอบว่า I would like to milk
มิล
อ่า เก่งมากค่ะ ก็คือเขาต้องการพิซซ่าแล้วก็อะไรคะ
นม
นมนะคะ นั่นเองอ่าต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบทสนทนาที่เขาสนทนากันนะคะ ใน YouTube นะคะว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
Welcome to M I S Restaurant. How large is your party?
Two persons.
This way, please. This is our menu.
What is the famous food in your restaurant?
They are tom yum goong and stir-fried soft shell crab in curry powder.
We'd like tom yum goong, stir-fried soft-shelled crab in curry powder, chicken in green curry, and a bowl of rice.
What would you like to drink?
I'd like a glass of orange juice and some drinking water.
อ่า นักศึกษาคะ เขาต้องการอะไรคะ เขาต้องการทานอะไร อะไรคะ
ต้มยำกุ้ง
อ่า
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำ
ต้มยำกุ้ง
อะไรอีกคะ
ต้มยำกุ้ง
นอกเหนือจากต้มยำกุ้งมีอะไรอีกไหมคะ
ไก่
ไก่ เขาต้องการดื่มอะไรคะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าอ่ะเขาต้องการดื่มสองอย่าง มีน้ำเปล่าแล้วถูกต้องนะคะ น้ำเปล่าหนึ่ง drink water นะคะ drink water อีกคำหนึ่งคือ
ส้มค่ะ
น้ำส้มนะคะ orange juice น้ำส้มอ่ะเรามาทำ post test กันนะคะ สุดท้ายแล้ว What is this?
It is noodle.
It is noodle. Okay, very good. What is this?
It is hamburger.
It is hamburger.
It is hamburger. Very good. What is this?
It is steak.
It is steak. เรามาดูการบ้านกัน การบ้านครูจะส่งลิงก์นะคะ ให้ในห้องแชทนะคะ แล้วก็ทางไลน์ แล้วก็ให้นักศึกษานะคะ สแกน คิว อาร์ code นะคะทำแบบสอบถามนะคะ แบบประเมินความพึงพอใจของวิชานี้นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งให้ทางแชท แล้วก็ส่งให้ทางไลน์กลุ่มนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ
แต่ลูก
ครูขอทบทวนคำศัพท์สักสองสามคำนะคะ อ่ะ อันนี้คือ
ซุปซุปซุป
ซุป คืออะไรคะ
สเต็ก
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 ถูกต้องค่ะ
สเต็ก
อะไรเอ่ย
Noodle
Noodle
Noodle ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ให้นักศึกษานะคะ สรุปนะคะ ลงในสมุดนะคะ ให้คือมีคำศัพท์อะไรบ้าง วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการสนทนาภาษาอังกฤษในร้านอาหารนะคะ แล้วก็อย่าลืมการบ้านที่ครูสั่งนะคะ ครูก็จะส่งลิงก์แล้วก็ คิว อาร์ code ให้นักศึกษาอีกทีนึง ส่วนนะคะ คะแนนในวันนี้ที่นักศึกษานะคะ ส่งมาในห้องแชทนะคะ ครูก็จะเก็บคะแนนไว้ให้นะคะ แล้วก็จะเช็คเป็นรายบุคคลนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Goodbye see you next time นะคะ